ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ แล้วก็น้องเกม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่เขื่อนลำพระเพลิงนะครับ วันนี้จะพาเกมเข้าไปสำรวจข้างในนู่นแหละขี่เรือจากนี่ไปโคกสำราญนู่นน่าจะประมาณ 15 กิโลป่ะ ประมาณนั้นนั่งเรือเข้าไปข้างในนู่นครับ เพราะว่าไม่เคยไปสักทีนะพี่น้องนะ เคยดำแต่ข้างหน้าเนี่ยตรงหัวโค้งเนี่ย แค่นี้ วันนี้เราจะเข้าไปข้างในนู่นเอาปืนบกมาด้วย แล้วก็ชุดดำน้ำมาด้วย ถ้าเจอปลากายขึ้นฝูงเนี่ยเราก็เอาปืนบกยิงถ้ามันไม่คือยังไงเราก็ดำน้ำเพราะน้ำใสอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวคอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะหมานหรือเปล่าจะได้ปลาหรือเปล่ายังไง แต่ว่ายังไม่ทันออกเรือเดี๋ยวฝนตกแล้วไปพี่น้องลุยกันโอเคนะครับ วันนี้ก็มีเรือไถโนตนะครับ มีบริการให้เช่าเรือนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการมาตกปลาหรือว่ามาดำน้ำยิงปลาก็สามารถโทรมาเบอร์ไถโนตได้นะครับ ค่าเรือก็500 บาทเนาะ เช่าเรือขี่ไปเลยเมื่อวัน ซื้อน้ำมันมาเติมเอาเองโอเคนะครับ ใครที่สนใจมาดำน้ำยิงปลาหรือมาตกปลาก็สามารถโทรได้เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรไถโนตทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันเพราะว่าผมจำเบอร์ไม่ได้ <laughs> จัดไปครับเบอร์ตามนี้เลยใครอยากมาก็โทรมานะครับไป จะตกไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ ขับเรือมาอยู่น่าจะกลางอ่างแล้วนะครับ ดูบรรยากาศวิวสวยมากครับเขื่อนลำพระเพลิงครับ มันจะเป็นคลองยาวๆมันไม่กว้างนะแต่ว่ามันยาวเขื่อนนี้ ดู คลองมันจะยาวไปนู่นเราต้องไปหลังเขานู่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขายาว เห็นไหม ข้างหน้าเขื่อนอยู่นู่นไกลๆนู่น ตอนนี้ก็มาถึงทางท้ายอ่างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านโคกสำราญนะ แล้วก็จะมีสะพาน ข้าม ตรงนี้ ทางนู้นไกลๆตรงนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากายตรงสะพานนั้นนะ ได้ข่าวว่าปลากายมันขึ้นเยอะ เดี๋ยวเราขี่เข้าไปดูตรงสะพานตรงนั้น ถ้ามันไม่คือเดี๋ยวเรากลับไปดำปลาอยู่ข้างใน นู้นที่เรามา นั่งเรือมาเกือบ 45 นาทีครับ เรือมันไม่ค่อยแรงด้วย ค่อยๆมา ข้างหลังน้ำไม่ค่อยใสนะน้ำขุ่น แต่ทางหน้านู้นนะน้ำใสอยู่เดี๋ยวเราไปดูปลากายขึ้นก่อน ตอนนี้ก็ มาถึงสะพานเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสะพานอะไรนะ สะพานข้ามคลองนี้ เห็นประกายขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวเราเอาเรือไป มัด กับตอหม้อแล้วก็ ลองดูว่าปลามันขึ้นโอเคเดี๋ยวยืนดูปลากันก่อนนะครับดูฝนเนี่ยตกทางนู้นนะวังน้ำเขียวนู่น ตอนนู้นฝนตกลมเริ่มมาแล้วครับไม่รู้ฝนจะตกใส่หัวหรือเปล่านะ โอ้ฟ้าแลบ พอมาถึงจอดเรือได้แป๊บเดียว ก็จะดูปลาท่าหน่อยดู ฝนมันตกอยู่นู้นฟ้าแลบปั๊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 บอยู่นู้น ลมมาแรงเลยอ่ะโอ้โหเรือแทบจะไม่อยู่เลยจับไม้ไว้ยังจะไหลอยู่เนี่ย โอ้คือจะไม่คือหรอกยิงปลากายนะเกมเอ้ย เมื่อกี้ลมนิ่งๆอยู่เลย แหม นี่ลมขึ้นกันครับลมขึ้นกันครับ ขึ้นแรงไม่ไหวแล้ว โอ้ ขึ้นแรงครับ เดี๋ยวไปหลบลมอยู่ฝั่งนี้ ฝากวัดก่อน เตรียมตัวเปียกครับสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยครับ ถ้าไปตอนนี้ก็อันตรายครับคลื่นมันแรงครับพี่น้องตรงนี้มันหลบลมอยู่แต่ว่าถ้าออกไปกลางน้ำนะมันจะเป็นช่องเขา ลมจะผ่านพอดีตรงนี้ เขื่อนลำพระเพลิงนะช่องเขา ลมแรงตลอดถ้า ฝนตกแบบนี้นะแรงจัดขนาดอยู่ตรงสะพานนั้นโอ้โห บุ้มบุ้มบุ้มไม่ไหวกินข้าวกันก่อนครับช่วงเวลา รอลมให้มันสงบแล้วก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็กินข้าวรอเลย ใครเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างครับ เล่าสู่กันฟังคอมเมนต์มาพี่น้องใครมาหาขบหากินแล้วเจอฝนเจอฟ้าไปนะยังไม่ทันไปถึงไหนเลย
กลับก็ไม่ได้
จะกลับก็กลับไม่ได้คลื่นแรง เรียบร้อยดีครับต้องพึ่งใบบุญวัด <laughs> ดูท่าแล้วน่าจะนานนะ ดีนะยังขึ้นมาบน วัดทัน ถ้านั่งอยู่บนเรือตอนกินข้าวนะเรียบร้อย ตกหนักมากครับพี่น้อง รอให้ฝนหยุดนะรอให้กลับ เพราะว่าฝนตกแล้วลมแรงขี่เรือไปมันอันตรายมาก โอ้ ไม่รู้น้ำเต็มเรือหรือยังไม่รู้นะโอเคตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวเราลงมาที่เรือ ผมหลบฝนอยู่บนวัด ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ ตอนแรกกะว่าจะนั่งอยู่บนเรือเนี่ย ดีนะไหวตัวทันขึ้นไป หลบฝนอยู่บนวัดแทน มาดูฝนตกอย่างแรงเลยพี่น้องชั่วโมงนึงเต็มๆเลย ดูเรือดิน้ำเกือบเต็มเรือ <laughs> เฮ้ยลงน้ำไปนู่นดิ น้ำเกือบเต็มเรือพี่น้อง เอาไงดี จะเปลี่ยนแผน ขับเรือกลับแล้วก็ไป ดำยิงดีกว่าไหมเอาไปนั้นนะเกม
ได้หมด
ดูปลากายแล้วมัน หมายมันกว้างเกินอ่ะ มันก็ขึ้นไปเรื่อยนะ ขึ้นไปเรื่อยของมันนะปลากายขึ้นทั่ว มันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่รวมฝูงยังไม่รวมฝูง
มันไม่อยู่กับที่นะ
มันไม่อยู่กับที่
มันไม่ใช่รังไม่ใช่รังมัน
ยิงยาก เดี๋ยวเรา ขับเรือกลับแล้วไปเปลี่ยนชุด ดำยิงอยู่ตรงกลางนู้นตรงท้ายเนี่ยน้ำแดงลงแล้วเนี่ย น้ำขุ่นหมดเลยดูดิ โอเคตอนนี้ก็ เรามาอยู่ตรงกลางเขื่อนตรงนี้มันน้ำมันเริ่มจะใสแล้วนะครับ น้องเกมลงไปก่อนแล้ว ทางหลังเขื่อนนู่นนะตรงน้ำแดงเมื่อกี้เนี่ยขุ่นหมดเลยเพราะว่าฝนตกมันน้ำไหลลงบ่าจากฝั่งนี้ด้วย แล้วก็น้ำลมมันซัดมาด้วยเป็นคลื่นมันก็เลยทำให้น้ำขุ่น พอเรามาถึงตรงเนี้ยใกล้จะถึงหน้าเขื่อน หน้าเขื่อนจะอยู่นู่น ไกลนู่นตรงนี้มันน้ำมันเริ่มจะดีแล้วเกมบอกดำนี้พอมองเห็นได้ประมาณเมตรนึงนะน้ำใสนะครับตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วครับกว่าฝนมันจะหยุดกว่าจะขับเรือมาได้ คอยดูคอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันพี่น้องไปเดี๋ยวมันจะค่ำจะมืดก่อน ดำน้ำลากเรือไปด้วยครับ เอาเรือมาด้วย มาแล้วครับตัวแรกครับ ผมไม่เอาแล้วนะครับเกม ปลากระสูบหน่อยครับ โอ้ชะโดยักษ์ โอ้ ปลาชะโดยักษ์เลยครับ โอ้ลอยมา ให้ยิงเฉยเลย โอ้ ปลาชะโดใหญ่ โอ้ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวของแท้ของแท้ เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก เดี๋ยวจับโยนขึ้นเรือก่อนพี่น้อง จับ เดี๋ยว พี่น้อง คือ พักปอเดี๋ยวถอดฟินก่อน ยาก ฟินยาว โอ้ลอยมาคุลูคุลูเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย เจอของแท้ครับเจอของแท้โอ้ใหญ่ครับ พี่น้องตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้หนักวันตับเลยพี่น้อง ใหญ่ครับลงเลย สุดยอดเลยครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้หนักวันตับเลย คือของแท้ครับของแท้ ลงไปสองอึดได้สองตัวนะครับอึดแรกปลากระสูบ อึดที่สองนี่เป็นชะโดนะฮะ โอ้แก้วแก้วแก้วตามรับชมกันไปครับพี่น้อง โอ้มาดำยิงตั้งแต่ที่แรกก็ดีแล้วเนาะ <laughs> ไม่น่าไปนู่นเลยเนี่ยเอาปืนบกไปเต็มที่เลยเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องเนี่ย ดูขาผมกับปลา เทียบกันไม่ติดครับตอนนี้ก็ ของน้องเกมมีปัญหานะครับ ยิงไปปากกระสูบไป2 ที ลูกดอกหัวลูกดอกหายหัวลูกดอก แบบนี้แหละครับปืนต่างประเทศอะปลายมันเป็นเกลียวตูดนี่ก็เป็นเกลียว ระวังมันหายประจำเลย ตูดหายบ้างหัวลูกดอกหายบ้างเวลาก่อนจะขึ้นลูกอะพยายามดูเกลียวมันหมุนออกไหม เกลียวปลายหมุนออกไหมเงี้ย หมดแล้วครับหมดสิทธิ์แล้วครับวันนี้เกมหมดสิทธิ์แล้วครับให้เกมพายเรือตามนะครับติดตามรับชมกันไปพี่น้องเดี๋ยวใส่พินก่อนเดี๋ยวให้เกมพายเรือตามเขาเนี่ย เมื่อกี้ผมเอาบอร์ดมัดโอ้ ดูมันดึงบอร์ดไปนู่นน่ะเฮ้ยอย่างกับเจ็ตสกีนู่นน่ะ มันเอาจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วก็สูบตัวใหญ่ยิงมาถึก โอ้ เข้าไปอย่างหลายเลย ลึกทัก ตายให้เห็นเหนือ โดนพี่น้อง โดนนะครับโดน โอ้แก้วจัดไปครับ โอ้ดินจน เนี่ยขาดไปเลย นี่นะครับหากระสูบนะครับ นี่นะฮะ จัดไปครับ โอ้เสียดายเลยพัชโดครับ การเห็นกันไหมพี่น้อง กระชากทีเดียวไปเลยยิงตามก้นมันเมื่อกี้มันออกไปแล้วว่ะ โอ้ พลาดนะพลาดแล้ว อะไรวะยิงกระสูบ3ทีแล้วไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยเป็นยังไงวะยิงกระสูบวันนี้ก็ไม่ได้วะ ตัวยังใหญ่ไหมลอยไป4ตัวเกม ยิงกันกระจายเฉยเลย นี่คักพี่น้องเลย ท่านผอ.มาเจอปลา ขอซื้อไปแล้วครับ หิ้วไปนู่นแล้ว <laughs> ได้ปลาชะโดตัวเดียวพี่น้องแล้วก็ ไม่ได้ปลาไปกลับบ้านด้วยซ้ำหรอกผอ.แกมาเห็นผมขึ้นน้ำพอดีเลยว่าขอซื้ออยากได้ <laughs> ก็แบ่งกันไป วันนี้ก็ไม่ได้ปลาเลยครับไปเลาะนู่นไปก็ไปเสียเวลาอยู่ติดฝนเสียเวลาอยู่ กว่าจะได้มาดำน้ำก็เกือบบ่าย 3 โมงกว่าแล้วครับ ก็มาดำแป๊บเดียวก็ยิงแล้ววันนี้ก็ยิงผิดยิงถูกยิงชะโดขาดไปตัวนึงกระสูบใหญ่นี่ยิงพลาดตลอดเลย5ตัวกระสูบอะสักเป็นอะไรวันนี้ได้แต่เก็บงึดหลายโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่หมานพี่น้องพาน้องเกมมาสำรวจในเขื่อนลำพระเพลิงก็พอได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่เคยไปสักทีเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่อยากได้อุปกรณ์ดำน้ำอุปกรณ์ยิงปลาบนบกอะไรก็สามารถ โทรมาสั่งซื้อได้เลยที่หมายเลข 0884597467 จัดไปครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ